ของการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ถามไปถึงผู้นำสูงสุดในรัฐบาลนั่นคือนายกรัฐมนตรี แต่ก่อนเข้าประชุมวันนี้ ได้ติดตามข่าวท่านประธาน ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่า อยากจะมาตอบกระทู้แต่กำลังหาความเหมาะสม และเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยไม่เหมาะสม ผมอยากจะถามว่าเป็นคนประเภทไหนกัน ที่ต้องบอกว่าวันทำงานวันแรกนั้นไม่เหมาะสมแก่การทำงาน นี่คือสิ่งที่ต้องถามท่านประธานแล้วมันจะเอายังไง ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนรอคอยอยู่เบื้องหน้า และผู้แทนประชาชนวันนี้ต้องการใช้กลไกของสภาผู้แทนราษฎรในการทำหน้าที่ในการถามท่านก็มาตอบเรื่องง่ายๆแค่นี้เอง และไปจัดคิวให้มันชนกัน แล้วก็บอกว่าฉันไม่ว่าง นี่คือภารกิจหน้าที่หรือไม่ ท่านประธานครับ แล้วอย่าบอกนะ ว่าเตรียมการล่วงหน้า เตรียมมาแล้วหลายวัน เตรียมมาแล้วหลายเดือน เราเนี่ยก็เตรียมการเหมือนกัน สื่อสารไปแล้วถึงฝ่ายรัฐบาลว่า วันแรกจะถามยังไง จะถามเรื่องอะไรจะถามแบบไหน
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงครับ
และพอมาแบบนี้มัน